มันนาค่ะ ปลูกช้าจักหน่อย อายุอยู่ที่ประมาณ 2 เดือนกว่าๆค่ะ เพิ่งใส่ปุ๋ยแล้วประมาณ 2-3 สัปดาห์นี่ล่ะค่ะ อันนี้ย่างเลาะเบิ่งทางข้าง เพราะว่ามันใกล้กับทางที่เขาเจ้าบ่ปลูก บัดทีนี้เขาเจ้าเอางัวควายมาล่าม ต้นงามก็งาม เสียงอิหยัง ของเราก็ปลูก เนี่ยค่ะ ไล่ขึ้นไปพู้นทางเทิง เดี๋ยวพาเบิ่งไร่นี้ก่อน ไร่นี้บ่ค่อยงามปานใดค่ะ ต้นงามก็งาม ไร่นี้สิบ่ค่อยงามปานใด ตอนมาใส่ปุ๋ยทีแรกหญ้าก็หลาย แต่ว่าหญ้านี่งาม แต่ว่ามันบ่ปานใด แต่ว่าใส่ปุ๋ยแล้วก็คือจั่งโอเคอยู่ เป็นมันบ่งามจั่งใดบุไร่นี่ เดี๋ยวพามาเบิ่ง โอ้ย ใส่ปุ๋ยแล้วค่ะ อันนี้เอา พี่หญ้าเห็นบ่ บ่ได้ถอนออก อันนี้เอาค่ะ มันนั่น ขึ้นภูแล้วก็จอก ขุดนะคะ ขุดทางข้างจั่งซี้ เห็นบ่ ฮอย ขุดทางข้างใส่ปุ๋ยเอา มันบ่ปานใด เพราะมันแล้ง บ่ทันถืกฝนจักเที่ยอยู่ ปลูกล้าๆพร้อม ปลูกช่วงต้นมกราบ่ มันบ่แม่น มันอีเหลืองน้อย อีเหลืองน้อย แต่ว่าก็มียาง นี่ยางมัน เห็นบ่ เป็นยางเหนียว แต่ว่ามื้ออื่นว่าสิมาฉีดฮอร์โมน บ่รู้ว่าสิได้มาได้บ่ บ่แม่นฉีดฮอร์โมนหรอกค่ะ ฉีดปุ๋ยเกล็ด แนนซี่ 20 20 20 นี่ค่ะ ต้นงามก็งาม ต้นน้อยก็น้อย เดี๋ยวพาย่างเลาะเบิ่งยามแลง อันฝั่งทางนั้นเป็นของเขาเจ้าค่ะ นาทุ่งผืนเดียวกัน แต่ว่าเพิ่นขอปลูกนำแหน่ เพิ่นว่า ก็เลยให้เพิ่นปลูกนำ ตอนนี้ว่าตอนมาอันนั้นที่แรกๆนี่หญ้านี่เบา ได้สามกระสอบก็ออกหนีบ่เบิด การปลูกมันไร่นาก็ดีอย่างหนึ่งค่ะ ถึงว่ามันสิบ่อันนั้นก็ อีกอย่างหนึ่งคือเราได้พรวนดินแล้วก็เอาหญ้าไปพร้อม ต่างเอาปุ๋ยใส่นาพร้อม ปุ๋ยพืชสดก็ว่าไป นี่ค่ะ ต้นงามแหน่บ่งามแหน่ แต่ว่ามันไร่บ่งาม เสียงอิหยัง เสียงเขาเจ้าเฮ็ดหยัง มันไร่นี่บ่งามปานใด เดี๋ยวพาเบิ่ง อันนี้เกษตรศาสตร์ค่ะ ฝั่งทางนี้ให้เพิ่นเช่าปลูก งามอยู่เดะล่ะ เกษตรศาสตร์กับอีเหลียงน้อยผสมกัน นี่ค่ะของเขาเจ้า โอ้ เห็นบ่ นี่ ของเขาเจ้าปลูกก่อนประมาณเดือนหนึ่ง ของเขาเจ้าเกิดแล้ว ของเราแต่ปลูกเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เลาะๆ นี่นะคะ ถ้าผู้ใดติดตามช่องอาบีมาแต่แรกๆ ก็สิเห็นว่าโพนนี่ล่ะ <laughs> ที่เฮามาตัดหญ้ากับพ่อ ที่ว่า สองไร่ ที่ว่าไร่อะ ข้าวน่ะมีแต่หญ้า ถ้าติดตามก็สิเห็นว่าหญ้ามันหลายเนาะค่ะ บ่มีข้าว แต่ว่าพอแต่ตัดหญ้าออกแล้วก็บ่มีข้าวคือเก่า <laughs> อันนี้เกษตรศาสตร์นี่ค่ะ เกษตรศาสตร์ สังเกตลักษณะต้นมัน ต้นมันจะ อันนี้มันสะท้อนแสงจากตะเว็นเนี่ยนะ ต้นมันจะมีลักษณะเขียว เขียวออกกว่าอีเหลืองน้อย ได้เห็นชัดเจนนี่อีเหลืองน้อย ต้นมันสิออกเหลืองๆ จักหน่อยค่ะ แต่ว่าเกษตรศาสตร์นี่ ต้นมันสีเขียวนี่ แต่ว่ามันสะท้อนนี่สีเขียว ใบก็แตกต่างกันได้ชัดเจนค่ะ กับอีเหลียงน้อย เห็นบ่ ก้านแดงของอีเหลียงน้อย นั่นก็เกษตรศาสตร์ค่ะ เขาเจ้าล่อนกบ่ นี่ค่ะ เกษตรศาสตร์นี่เขาเจ้าใส่ปุ๋ยแล้วเด้นี่ เบิ่งมันเขาเจ้า งามล่ะ พี้ ต้นสูงแล้วนี่ค่ะ เกษตรศาสตร์ เบิ่งย้อนแสงตะเว็นยามมื้อแลง เบิ่ง มันอยู่ฮ่ม มันเลี้ยว มันเขาเจ้างามแล้ว เดี๋ยวพาย่างขึ้นไปเบิ่งเทิงๆ ค่ะ เจ้าต่อนกบ่ ใส่ปุ๋ยแล้วก็อันนั้นอยู่ เขียวแหล่ขึ้นมาอยู่ ใส่ปุ๋ยสูตร 15 ผสมกันกับอีแตนสีเขียว บ่รู้ว่าสูตรอิหยังค่ะ นี่เห็นบ่ ต้นงามก็งาม ส่วนมากก็งามอยู่เด้ค่ะ นี่เห็นบ่ แต่ว่าตรงกลาง ตรงนั้นเวิ้งจักหน่อย แต่ว่ามันอยู่นี่สวยงามอยู่ โอเค ใช้ได้ งามขึ้นจากเก่าหลาย ตอนมาใส่ปุ๋ยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งค่ะ เพราะว่าฟ้าวอีหลี นี่ โอเคอยู่ จึ๊บ นี่ต้นใหญ่แล้วค่ะนี่ เห็นปะ มัน3 เดือนค่ะ3 เดือนโดยประมาณค่ะ เพราะว่าทันได้เบิดกุมภาเนาะ 2-3 เดือนนี่แหละ ใบด่างค่ะ ใบด่าง โรคใบด่าง แต่ว่าเราบ่ออก บ่ออก <laughs> อยู่นี่บ่ออกค่ะ แต่เสียสิพามาเบิ่งผลผลิตว่า ต้นใบด่างเนี่ย คันเราบ่ออก มันสิเป็นจั่งใด ผลผลิตสิได้บ่ แล้วสิ เกิดกับ มีผลกระทบอิหยังหลายบ่ นี่ใบด่างค่ะ ด่างได้เห็นได้ชัด แต่ว่านี่ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าเราบ่ออกค่ะ แต่ว่าก็ตามที่เบิ่งคำแนะนำมาก็เขาเจ้าก็อยากให้เอาออกอยู่ เพราะว่าลำมันนี่เราเอามาจากทางไกลค่ะ บ่แม่นลำมันเรา มันก็อาจสิมีเชื้อโรคเชื้อไวรัสตามมา แต่ว่าเราบ่ออก เอาไว้เลย เขาเจ้าเฮ็ดอิหยังเนาะ นี่ค่ะเบิ่ง ร่องนี่คือ สวยไปแล้ว งาม ตามท้องเรื่อง โอ้ มันให้นี่งามงามงาม นี่ค่ะ เบิ่งช่วงอยู่หั้นนี่ค่ะ อันนี้คือเอาปุ๋ยสูตร15ตากระต่าย 15 15 15 รองพื้นค่ะ ไร่ละประมาณ2 ถึง 3 ถัง ค่ะ โอ้ สวยสวยงามอยู่ค่ะ งามอยู่ โอเคอยู่ เพราะว่ามันเราปลูกรุ่นหมู่ นี่ค่ะ ใบช่วงระหว่างร่องคือกบกันละ นี่ช่วงระหว่างร่องกบกันแล้ว อาจจะมีบางต้นจั่งซี้ค่ะ ที่มัน บ่ทันกบกันก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าถ้ามองในระยะ อันนี้คือใบกบกันแล้ว ถือว่าโอเค นี่ยังน้อยๆอยู่ ก็มีตามสภาพค่ะ มันไร่นามันแล้ง นี่ เว้าถึงเรื่องการรองพื้นเนาะค่ะ รองพื้นก็ ปุ๋ยสูตร15แล้วก็ขี้ไก่ค่ะ ขี้ไก่นี่ก็โรยหว่านไปเลย แต่ว่าปีหน้าว่าสิลองแบบบ่ยกร่องเบิ่ง หรือว่าผู้ใดมีข้อมูลจั่งใดก็ ให้คำแนะนำกันมาได้เด้อค่ะ ผู้ใดที่แบบว่า เซียน การเฮ็ดมันนา อันนี้ก็เพิ่งจะเฮ็ดนี่ปีที่2ค่ะ แต่ว่าไร่เนี่ยเฮ็ดปีแรก มัน เอ้ย ทุ่งนาไร่นี่เฮ็ดปีแรกค่ะ โอเคอยู่ แล้วการใส่ปุ๋ยนี่มัน ตอนเรามาใส่ที่แรกๆมันก็สิอยู่ประมาณนี้ค่ะ มันอยู่ประมาณนี้กับส่ำนี้ประมาณนี้ล่ะ บ่ทันได้งามปานใด ใส่สูตร15กับตา กระต่ายสี ไอ้อันนั้นสีเขียวๆอะ จำบ่ได้ว่าอิหยังสูตรเท่าใด เดี๋ยวสิให้ข้อมูล แนบ รูปแนบ สูตรใส่ภายหลังนะคะ เห็นผลได้ทันตาค่ะ เราใส่แล้วเนี่ยประมาณ นี้ มื้อวันครู วันครูยังได้มาใส่ไร่นั่นอยู่เลย วันครูคือวันที่16แม่นบ่ยังได้มาใส่ไร่เนี่ย ไร่นี่อยู่เลย เพราะว่าใส่สองคนกับแม่ค่ะ แล้วถ้าคืออาบีบ่มา แม่ก็บ่ได้มาใส่คือกัน เพราะว่าแม่ออกมาบ่ได้ ก็ต้องถ่าให้อาบีมาแต่โรงเรียนค่ะ ก็จั่งกลับมาใส่ มาแต่ไปเรียน <laughs> นี่ มันพี่น้องเนาะ มันคูร่องเป็นเรื่องธรรมดา <laughs> มันคูร่องมันเป็นเรื่องธรรมดาอีหลีเด้อค่ะ นี่ สามต้นนี่หันได้เบิดนี่นะ เว้ย 100 ไร่ เอ้ย 100 ตันก็ได้ตัวนี้ นี่ค่ะ มันอีเหลียงน้อยมันแตกดีค่ะ น่ารักเนี่ย พอดีเลย เฮาก็สิได้เอาไปลงไฮ่ ไฮ่เฮาบ่ทันปลูก เฮากู้ออกซื่อๆ ป๊าด เขียวแบบ แสดงว่ามันได้กินปุ๋ยละ แลแบบเห็นได้ชัดค่ะ หนึ่ง สอง สาม ไฮ่ที่สี่คือหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ไฮ่หน้า ไฮ่บ่ทันแม่น นี่ค่ะ เขียวแบบ โอ้ เขียวแบบเห็นได้ชัด โอ้ แตกต่างจากเก่า โอเคค่ะ ป๊าด ใบบักใหญ่ ใบใหญ่ค่ะ คือใบใหญ่ ดิน เดี๋ยวพาเบิ่งดิน อาจจะบ่ว่าดินมันซุ่มบ่เนาะ ดินมันซุ่มบ่ บ่ปานใด เดี๋ยวตรงนี้บ่ทันได้ถืกฝนจักเทื่อเด้อค่ะ บ่ทันได้ถืกฝนจักเทื่อ ความชื้นในดินก็บ่ค่อยมี บ่แม่นบ่ค่อยล่ะ บ่มีเลย ฝนบ่ทันตกจักเทื่อ เอาหมา มีหมาพร้อม บ่เป็นหยัง นี่ค่ะ มันแตกจั่งซี้ จั่งซี้งาม นี่ แตกออก ใบใหญ่ ใบใหญ่ดีค่ะนี่ เบิ่งแหน่ ใบใหญ่ดี ใบเหี่ยวดีเบิ่ง นี่ ใบไฮ่ ใบใหญ่บ่คัก งามอยู่ อันนี้คือเป็นจั่งซี้วะ มันไฮ่นา ต้นนี้คือเป็นจั่งซี้ ต้นนี้คือเป็นจั่งซี้ โอ้ มันไฮ่นี่งามอยู่ค่ะ เอา อันนี้คือเป็นจั่งซี้ คือปีนออกจั่งซี้ มันสิเป็นโรคตัวนี้ มันสิเป็นโรคใบด่าง นี่ ขึ้นมาดีๆ คือสิเป็นโรคใบด่างเนาะ นี่ค่ะ มันกำลังสิเป็นใบด่างแล้วนี่ ไม่เป็นไร โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่ค่ะ เบิ่งเลย ใบมัน ใบบักใหญ่ขนาดนี้ มันใบเนี้ย มันแล้งเนี่ยค่ะ นี่ พุ่มบักใหญ่ นี่ พุ่มบักใหญ่ พุ้น โอ้ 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 เข้าไปเบิ่งพุ่มนี่เพิ่นคือจั่งใหญ่แท้ มาก็ได้ โอ้ย แตกพี่น้อง เบิ่งมันอีเหลียงน้อย มันพิเศษหม่องนี้ล่ะค่ะ แตกแบบคักบักแน่ นี่ค่ะ เบิ่งเลย เฮาใส่ปุ๋ย เบิ่งใบมัน ซื่นคือกันกับมันไฮ่เลย ขนาดว่ามันแล้ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งไฮ่อีกไฮ่หนึ่งก่อน อันนี้ก็ เอิ้นอิหยังเกาะ มันแห้งตามสภาพเขา บ่เป็นหยัง นี่ มันไฮ่นี่งามอีหลี บ่ตายบ่หยัง เบิ่งเลยค่ะ อันนี้ปลูก อันนี้คูใหญ่ปลูกใกล้กัน มันก็เลยงาม อู้ มันไฮ่นี่งามอีหลี บ่ตายบ่หยังเลย ค่ะ มื้อนี้ก็สิพาเบิ่งมันส่ำนี้ล่ะค่ะ บ่มีหยัง หรือว่าผู้ใดมีข้อแนะนำจั่งใดในการปลูกมันไฮ่นา อันนี้สี่ต้น อันนี้ห้าต้น มันอีเหลียงน้อยค่ะ ในการแนะนำปลูกมันไฮ่นาก็สามารถบอกได้เด้อค่ะ แนะนำกันมาได้ ใส่ปุ๋ยอิหยัง ฉีดฮอร์โมน หรือว่าอิหยังจั่งใดก็บอกกันมาได้ค่ะ ค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน แล้วมื้ออื่นหั้นเดี๋ยวมาฉีดฮอร์โมน เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะค่ะ ฝากติดตามช่อง อาวี Channel นำนะคะ ขอบคุณค่ะ